สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมคะ Motorway News วันนี้เรามากันที่ศูนย์ควบคุมกลางของมอเตอร์เวย์บริเวณลาดกระบังค่ะ ด้านในนะคะเป็นศูนย์รวมของการปฏิบัติงานหลายส่วนของมอเตอร์เวย์เลยค่ะ
สำหรับอาคารแห่งนี้ตั้งอยู่ใกล้ที่พักริมทางลาดกระบัง ตรงข้ามแขวงทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง บริเวณกิโลเมตรที่ ยี่สิบเอ็ด ของทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองหมายเลข เจ็ด ขาเข้าค่ะ ปัจจุบันเป็นที่ตั้งของศูนย์ควบคุมการจราจรกลางของมอเตอร์เวย์ ศูนย์ call center และศูนย์บริหารจัดการระบบจัดเก็บค่าธรรมเนียมผ่านทางอัตโนมัติแบบไม่มีไม้กั้น M-Flow เพื่ออำนวยความสะดวกปลอดภัย และให้บริการแก่ประชาชนผู้ใช้ทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง โดยเมื่อวันที่ สิบสอง กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบหก ที่ผ่านมา นายสราวุธ ทรงศิวิไล อธิบดีกรมทางหลวง ได้เป็นประธานในพิธีทำบุญ และเปิดป้ายอาคารชัยสวัสดิ์กิติพรไพบูลย์ โดยมีผู้บริหาร ข้าราชการ เจ้าหน้าที่กรมทางหลวง และกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมืองเข้าร่วมพิธี สำหรับอาคารศูนย์ควบคุมกลางลาดกระบัง ได้รับการอนุมัติให้ตั้งชื่ออาคาร เป็นอาคารชัยสวัสดิ์กิติพรไพบูลย์ เมื่อวันที่ ห้า กุมภาพันธ์ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เพื่อเป็นการให้เกียรติและรำลึกถึงนายชัยสวัสดิ์กิติพรไพบูลย์ ซึ่งเคยดำรงตำแหน่งผู้อำนวยการกองทางหลวงพิเศษระหว่างเมือง ระหว่างปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสาม ถึงปี สองพันห้าร้อยสี่สิบสี่ และดำรงตำแหน่งอธิบดีกรมทางหลวงในปี สองพันห้าร้อยสี่สิบแปดจนกระทั่งเกษียณอายุราชการในตำแหน่งปลัดกระทรวงคมนาคมในปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสอง ค่ะ
สัปดาห์หน้ากลับมาติดตามข่าวสารที่น่าสนใจจากมอเตอร์เวย์ได้ใหม่นะคะ สวัสดีค่ะ